อยู่จนฟ้ารุ่งราง ผ่างพายแสงดวงดาวน้อยสกาว ส่องฟากฟ้า เด่นพาวไกลแสนไกล ดัง โคมทอง ส่องเรืองรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัย ส่องนำจากห่วงทุกทน อายุฟ้า
คนยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย แม้ พื้นฟ้า มืดดำเลือนลับละลาย ดาวยังคลายศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังคลายอยู่จนฟ้ารุ่ง
ครับ มาคันไหนไปคันนั้น หรือจะเปลี่ยนรถก็ได้นะครับ
ขึ้นได้เลยใครเดินถึงขึ้นได้เลย
รถคันไหนนั่งไม่นิ่มก็